เอาละครับ ขอสวัสดีทุกคนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในด่าน art นะครับ หรือว่าศิลปะนะฮะ คงไม่ใช่ศิลปะนะครับ เพราะว่าดูดิ เละขนาดนี้ ศิลปะได้ยังไง มันศิลปะแล้ว โอ้โห แอปเปิลทอง ผมนึกถึงแบบด่านนั้นนะที่แบบที่เล่นเราเล่นในคลิปที่แล้วครับทุกคนแบบเป็นด่านที่แบบบล็อกทองเต็มเลยนะทำ notch apple ได้นะ ถ้าเราได้ notch apple นี่แบบไอ้ยา เราอะ เกือบเดินไปเหยียบแล้วไอ้บ้า จะบ้าตายนี่อะไรครับ ระเบิดนะระเบิดคาถาระเบิด เอามาเพื่ออะไรมา เอามาเพื่อ โอเคเดี๋ยวเราจะคราฟเกาะเลยแล้วกันอ้าวเพื่อนล่วงแล้วเพื่อนล่วงแล้วมันได้หลุมดำนะ อ้าวตายแล้วเหรอนายโอ้โหเรียบร้อยตายแล้วครับเพื่อนเรา โอเคเพื่อนเราตายแล้วครับ เราก็จะยืนอวยพรให้เขานะฮะสักหนึ่งวิครับ <laughs> หนึ่งวิยืนแล้วโอเค <laughs> โอเคเพื่อนเราตายแล้วนะฮะก็ ขอให้นายไปสู่สุคตินะเพื่อน <laughs> โดดไปสวยครับ ได้อะไรโอ้สะพานน้ำแข็งแจ๋วจริงๆเลยทีนี้ ผมก็จะได้ easy ขึ้นนิดนึงละ ไปโลดเดี๋ยวผมไปกลางเลยทีเดียวเลยนะทุกคนครับเพราะว่าแบบจะได้ไปหาของดีๆก่อนในพวกนั้น นะไป ได้อะไรเร็วดิโอ้โหได้ประภาคารเอามาทำไมวะเนี่ย ไปเร็ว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  รู้สึกว่าจะเหลือคนอีก5คนนะฮะนอกนั้นมันก็เล่นโง่ตกตายแล้วครับ <laughs> ครับก็ยังไม่มีใครมากลางนะผมเป็นคนที่มาถึงตรงกลางคนแรกเลยนะครับผมก็จัดเลยอุ้ยหลุมดำ หลุมดำ เดี๋ยวนะขอดาบได้ปะขอดาบยังไม่มีดาบไปสู้กับเขาเลยเนี่ย เฮ้ยพูดไปเล่นไปขอดาบหน่อยได้ไหมขอดาบหน่อยอันนี้เป็นกับดักระเบิดนะปอแปะปอแปะครับนี่น่าจะเป็นกันตกนะทุกคนครับ เราจะเก็บไว้ใช้ก่อนนะเราจะไม่ใช้สุ่ม4สุ่ม5นะครับผม นะแล้วก็เอาเลยดี นี่แล้วกัน แล้วก็นี่ ยา speed ไปก่อนเลยเปิดด้วยยา speed ครับ ซอมบี้ไม่นะซอมบี้ไม่ no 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 หลุมดำอีกแล้วซอมบี้ตกหลุมดำไหมที่ซอมบี้แม่งมีแบบยังไงล่ะมันกันตกละ <laughs> โอ้โหโอ้โหยาสองอันเลยครับ แล้วซอมบี้มันก็จะยังจะตามผมมานะไอ้ผ้าเอ้ย เดี๋ยวนี้ โอเคได้ pickaxe ขอดาบได้ปะเนี่ย พูดไปเล่นไปไม่มีดาบให้ผมเลยเหรอวะ ดาบได้ปะล่ะโอ้โหไม่ได้อะไรเลย ไปครับเดี๋ยวเราไปฐานนี้กันนะทุกคนครับ เรามาถึงแล้วนะฮะเราก็จะตีเขาตกเลยนะครับเอาเดี๋ยว <laughs> ไม่ต้องตีกูขุดเอาเลยขุดเอาอย่างเดียวเฟี้ยวกว่าเยอะ <laughs> ขอดาบหน่อยได้ปะล่ะ lucky block เอ้ยพูดไปเล่นไปไม่มีดาบเพชรให้เลยเหรอ โอ้ยหวังดูลมแรงๆครับผมว่าไปหาขุดเอาที่ฐานเมื่อกี้ดีกว่านะที่ไอ้นั่นมันตกไปนะครับ น่าจะมีโอกาสกว่าเยอะนะผมเห็นแบบบล็อกเพชรอยู่นะโอเคปานี้ไปอู้นี่ยา speed 100% นะต้องวิ่งแบบ The Flash นะครับ The Flash The Flash กูเป็น The Flash เว้ยปุ๊บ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 โอ้โห The Flash The Flash โอ้โห The Flash กลายเป็น The Flash ประมาณ 2-3 วินะฮะก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับผมเราก็จะต่อไปโหลดนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไปเลยนะคว้างระเบิดไปด้วยเลยแล้วกัน แถมไม่ใช่อะไร เดี๋ยวนายโอ้โหโอ้โหเลือดน้อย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  ปาไปอ้าวเดี๋ยวโอ้โหได้เลือดแค่นี้เองเหรอ ไอ้บ้าไอ้นี่เล่นเป็นปะเนี่ยเล่นเป็นปะเนี่ยนาย นายเล่นเป็นปะเนี่ยเอาเดี๋ยว <laughs> ยิงตัวเองจะตกตายแล้วน่ะเออไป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 ที่ชอบที่ชอบเถอะลูกอย่ามายุ่งกับพี่ เดี๋ยวพี่ขอคราฟดาบก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปเล่นด้วย โอเค ทำดาบก่อนครับนี่เรียบร้อยครับอันนี้ก็เอาไว้เจาะเกาะนะฮะไอ้พวกยาต่างๆนานานี่ มันเป็นอุปกรณ์ใช้เจาะเกาะได้นะครับผมเอ้าเหลืออะไรวะเนี่ยผมยังไม่ฆ่าใครสักคนเลยไอ้นั่นก็วิ่งออกไปนะเราสงสัยจะวิ่งตกนะครับ ก็เหลือผู้เล่นอีกแค่คนเดียวเท่านั้นนะฮะ ไหนวะ โอ้โหดูดิโอ้โหดูเกาะพี่แกโคตรหนาเดี๋ยวนะเกาะพี่แกโคตรหนาไอ้บ้าเอ้ย ปาอัดเข้าไปอย่าว่าเลือดจะไม่ลด อย่าว่าเลือดจะไม่ลดครับไป <laughs> เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเลือดเหลืออยู่ติ่งเดียว โอ้โหโอ้โหเลือดเหลืออยู่ติ่งเดียวก็ชนะครับทุกคนเอาละครับมาต่อกันในด่านนี้นะฮะรู้สึกว่าจะเป็นด่านหินนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจะมีน้องคนไทยด้วยนะพี่เต้อะไรเนี่ยตามมาวสันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะนี่นี่นี่น้องคนไทยเนี่ยเอ้ยตามมาไปหาระเบิดอะไรน้องตามมา เดี๋ยวใจเย็นหน่อยน้องเมื่อกี้นะครับก็ขอถ่ายรูปผมอยู่นะถ่ายรูปในเกมนะถ่ายรูปในเกมเราคงแบบไม่ได้เจอกันในชีวิตจริงนะก็คือเจอกันในเกมก็ขอถ่ายรูปในเกมได้นะครับผมจุ๊บๆนะครับก็จัดไปนะก็อะไรพี่เต้มานี่ มีอะไรให้ครับมีอะไรล่ะครับนะมีอะไรไว้น้อง <laughs> โอ้โอ้ ไอ้น้อง โอ้ของจริงมีเพชรโอ้โห โอ้นี่ด้วยนี่ด้วยเฮ้ยเอามีอีกเหรอ มีอีกเหรอเฮ้ยน้องเล่นเป็นนะเฮ้ยกูเจอคนเล่นเป็นนะไอ้เหี้ยตามเมื่อกี้เจอไอ้ตีแม่งเล่นไม่เป็นตอนนี้โอ้โอ้เจ้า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  ดีดีดีไอ้น้องไอ้น้องเจ้าเจ้าเจ้าสวยสวยสวย เดี๋ยวพิมพ์ก่อนสวย <laughs> มีเพชรด้วยโอ้โหคนชอบก่อหนาอย่างผมนี่แจ๋วเลยครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะกับพี่นะครับโอ้โหเป็นแน่นอนไอ้น้องโอ้โห เป็นยิ่งกว่าเป็นโอ้โหผมนี่ฟาร์ม <laughs> ไม่เคยได้ไม่เคยพบไม่เคยเจอ นะครับโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวต้องขอบคุณน้องเขาก่อนเดี๋ยวกูจะตายแล้วแป๊บนึงนะ ขอบคุณครับเดี๋ยวต้องขอบคุณครับนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณงามๆสักหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวของเหลือนะน้องนะเดี๋ยวคาบก่อให้นะครับเราคาบก่อให้ด้วยแล้วกันนะ ก็โอ้โหของมันก็พอดีป่าวะ เดี๋ยวนะผมคาบเกาะให้น้องเขาด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นการ เฮ้ยเอาเกาะไปไอ้น้องมานี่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  come on baby มานี่มานี่มานี่ อ้าว วิ่งไปก็ตกเฮ้ย มานี่เอาเกาะไปเอาเกาะไปนี่นี่เอาเกาะไป ไอ้น้องไม่เห็นพี่เหรอโอ้เดี๋ยวโอเคเก็บไว้ก่อนนะ โอ้น้องเขาไปมั่วสุมตะลุมบอลแล้วนะครับผม อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรโอ้ยเอ้ยมึงจะตีเขาตกทำไมโอ้ยไอ้ดินไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้ดินละมึงเป็นดินละมึงเป็นดินละมึงเป็นดินโอ้น้องไม่นะน้องโอ้ไม่ โอ้ถ้าน้องเขามองข้างหลังอีกนิดนึงนะครับก็จะเห็นแบบผมเอาเกาะเพชรมาให้นะคือแบบผมขอโทษ ไม่เป็นไรน้องเอาใจพี่ช่วยพี่แล้วกัน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> โดนไอ้ดินตบตกโอ้โห ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดกันได้นะ เดี๋ยวดูก่อนนะน้องนะ เดี๋ยวโอเคโอเค โอเคโอเคเฮ้ยเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะน้องนะกูพิมพ์ตอบไม่ได้น้องแป๊บนึงโอ้โหไอ้ติ๊บโอ้แตกไปแม่จะมาเหรอจะเอาเหรอน้องจะเอาเหรอไอ้ติ๊บนะเดี๋ยวไอ้น้องคนละคนกัน นะครับโอ้อย่าตีผมเลยนะครับซอมบี้กูเจ็บนะไม่ใช่อะไรกูเจ็บอย่าตีกูเลย <laughs> เอ้ยว่าไงเพื่อนอีกตัวหนึ่งอะว่าไงดูเกาะแล้วซะก่อน ทำอะไรก็เกรงใจเกาะผมด้วยนะครับผมป้องระเบิดไปหนึ่งดอกนะครับผม ไปต่อไป ฮึบมันจะยิงธนูอัดผมไปเร็ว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 เลยเอ็มเร็วไปเร็ว ฟาร์มครับไม่ให้มันได้ครับอย่าให้มันได้ครับอย่าให้มันได้บล็อกเพชรครับ หวังว่ามันจะไม่เจอบล็อกเพชรที่ฐานนะถ้ามันแบบรู้ว่ามีบล็อกเพชรที่ฐานนี้สวยเลยนะฮะเกมนี้สวยเลยทีเดียว เฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะแป๊บนึงนะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมขอ craft ของก่อนได้ปะ ได้ปะล่ะได้ปะล่ะ เดี๋ยวนะโอ้ไอ้น้องอ๋อ accept ไอ้น้องก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ cannot อะไรเนี่ย cannot accept เดี๋ยวแป๊บนึง น้องใจเย็นน้องแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมันกำลังไล่ล่าผมไม่อยู่ด้านล่างแป๊บนึงนะกูขอครับเกาะเต็มตัวก่อนละมึงเอ้ยเจอกู บอกเลยว่าเจอกูแน่นอน กูระเบิดครับด้านล่าง เดี๋ยวแป๊บนึงนะใจเย็นนะด้านล่างใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าไปจัดเขาให้ ฮึบแป๊บนึงนะโอ้โหมันอยู่ด้านล่างมันไม่เห็นผมครับทุกคน โอเคสวย ไม่เห็นก็ดีวะ จะได้แบบซวกมันทีละคนนะครับเดี๋ยวน้องใจเย็นนะพี่เขียนตอบอะไรไม่ได้เลยตอนนี้พี่ต้องแบบระวังตัวระวังตูดก่อน ธนู automatic bow สวย นี่ธนูธรรมดานะเอามา ได้หมดถ้าสดชื่น โอ้โหเดี๋ยวมันเหลือทั้งทีมแล้วครับทุกคน ถ้าเก็บมันได้ทีละตัวเราต้องเก็บมันทีละตัวไงไม่ใช่อะไร คือแบบโอ้โหมันมี3ตัวเลยว่ะไอ้บ้าเอ้ยมี3ตัวแล้วผมเกาะเพชรทั้งตัวนะจะสู้มันได้ปะเนี่ย หรือถ้ามีไอ้น้องอยู่นะผมว่าสู้ได้นะแต่ว่าแบบโหดูดิ มันก็จะมีไอ้พวกเกาะกากเกาะโหด อะไรตามๆกันไปนะฮะแต่มันก็เท่านั้นแหละ ไอ้นั่นกำลังคาบเกาะนะครับบ้าเอ้ยถ้าผมปล่อยมันไว้แล้วก็ อัดเปล่าครับพี่ตี้อัดครับ อัดครับใจเย็นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาไอ้นี่แม่ง เกาะกากแล้วแม่งจะเอาเหรอฮะจะเอาเหรอจะเอาเหรอ หรือจะเอาฮะหรือจะเอาโอ้โหยิงมันยิงต่อเนื่องไม่ได้วะ เดี๋ยวเอาบล็อกไว้ต่อตัวนะฮะต่อตัวหนีครับ คือแบบมันเยอะกว่าไงไม่ใช่อะไร คือแบบมันเยอะกว่าผมไงไม่ใช่อะไรครับ ยิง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 แตกสวยแตกหนึ่งนะฮะแตกหนึ่งโอเคเหลือ2ตัวเหลือ2ตัวได้อยู่คนนึงก่อโหดคนนึงก่อกากนะครับผม ได้อยู่นะปั๊บยิงไปโอ้ <laughs> กูเดินตกอีกแล้วใครมาทำหลุมไว้วะ อย่าบ้า โอเคครับเรามาต่อกันในแมปนี้กันนะฮะก็รู้สึกว่า อยู่กับน้องคนเดิมนะครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าน้องคนนี้เขาจะชวน น้องคนไทยมาด้วยอีกหนึ่งคนนะครับเป็นคนนี้นะก็คือแบบเป็นโดนลาวาติดแล้วนะครับรู้สึกว่าเขาจะใส่ชุดเป็นคุณหมอนะฮะมีแมสปิดปากด้วยนะครับผมนะก็จะไปเพื่อนนะก็โหชวนเพื่อนมาด้วยรับรองว่าโหดแน่นอนนะครับตอนนี้คนไทยเรามีทั้งทีมนะตอนนี้ครับนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมก็จัดว่าเด็ดนะจัดว่าเด็ดเราก็อย่าพยายามอย่าตายนะครับ <laughs> อย่าตายเป็นพอโอ้โหลาวาไหลมาแต่นู่นเลยนะครับไปเดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ยกูเหลือเสียวตกแทนเนาะอีพออีแม่ <laughs> อีพออีแม่กูเสียวตกแทนเนาะ ทุบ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 มันตกทุบมันตก <laughs> ตายแบบไม่ต้องออกแรง กูไม่ต้องออกแรงกูก็ฆ่ามึงได้เลยใช่ไหมอะไรแบบนี้นะครับอุ้ยนี่อะไรอะไรได้เหล็กครับเหล็ก5ก้อน ขอครับแป๊บนึงนะ โอเค here we go เดี๋ยวไปฆ่าไอ้พวกเกาะกากไหมน้องพี่ชอบไอ้พวกเกาะกาก <laughs> ชอบไอ้พวกเกาะกากจังเลยนะ พี่ชอบมันมากๆเว้ยพี่จะไปกระซวกมัน <laughs> พี่อยากกระซวกมันมาก แป๊บนึงนะ สวยเนาะสวย ไปกันหวัดดีโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวเพี้ยนโอ้ยหวัดดีเพี้ยนหวัดดีหวัดดีไม่มีเกาะเราจะทำเป็นซ่านะครับผมก็ จัดไปนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมคราฟอาหารเพิ่มก่อน คราฟอาหารเพิ่มก่อนใครอยากได้อาหารบ้างทางนี้ครับทางนี้ใครอยากได้อาหารบ้าง อาหารเปล่าอาหารเปล่า อาหารเปล่าขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ สะบัดตูด <laughs> โยกตัวไปว่าขอบคุณนะฮะหรือสวัสดีนะครับประมาณนั้น นะก็ไปเพื่อนไปก่อนเลยเพื่อนไปก่อนเลย <laughs> เพื่อนนำเลย <laughs> กลัวตายไม่ใช่อะไรแบบนี้ อุ้ยธนูสวยเจ๋ว ยิงหมูตอนได้ไหม มับ ยิงหมูยิงหมูดิยิงให้โดน ไอ้บ้าเอ้ยยิงไม่โดนหมูวะ ถ้ายิงโดนหมูนะครับมันจะเป็นหมูปีศาจไง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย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 ไอ้ก่อนนะไอ้ก่อนนะเฮ้ยกูก็ก่อนนะเหมือนกันไปบอกช่วยน้องเขาหน่อยเร็วไปเร็วไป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 เฮ้ยตะลุมบอลตะลุมบอลหมาหมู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 อ๋อหมาหมูชนะทุกตลอดนะหมาหมู <laughs> ชนะตลอด เออเออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว นะครับผม เออเยี่ยมเฮ้ยเหลือ2คนเองเราชนะแล้วเนี่ยไม่ต้องเล่นแล้วเนี่ยเออปิดคอมไปเลยอะไรแบบนี้ พี่เต้ว่าไงครับว่าไงครับว่าไงครับมีอะไรให้มีอะไรให้ มีให้เอามงกุฎปะ ได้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 เออได้ได้ <laughs> เอามาเอามา นี่นี่ถอดหมวกรอเลยเนี่ยถอดหมวกรอเลยเฮ้ยได้มงกุฎด้วยแจ๋วครับเป็นพระราชานะเอาเดี๋ยว นี่เอ้ยใส่มงกุฎแล้วครับทุกคนดูนี่ผมใส่มงกุฎแล้วนะก็นี่เอ้ยใส่มงกุฎแล้วเว้ย <laughs> เป็นพระราชาเลยทีนี้ไปไอ้น้องลุยเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต่อไม่ถึงกลัวตกชิบหายเลยเว้ย อ่ะต่อไป รอด อีก2คนเองไม่ต้องเล่นแล้วล่ะเออชนะแล้วล่ะครับทีนี้ อ่ะโอ้โห โอ้มันอยู่ไหนอีก2ตัวอีก2ตัวนั่นมันอยู่ไหนระวังเดินตกก็พอนะครับไม่ใช่แบบ เดินโง่ๆตกนี่มันก็ไม่ดีนะทุกคนครับไม่ดีนะครับโอ้ยกูเสียวแทนอเสียวแทนอฮึบโอ้ยวิ่งไปเสียวตูดไปเฮ้ยอีก2คนด้านหน้าด้านหน้าระยะ500เมตร ศัตรูอยู่ด้านหน้าระยะ500เมตรไอ้น้องยิงเป็นชุดชุดละ5นัดโอ้มันมาแล้วเว้ยเฮ้ยมันยิงอะไรมานั่นไงแช่แข็งกูเลยนะครับ โอ้โหแล้วมึงย่างสดกูด้วยเอามึงเอายาพิษมาด้วยไอ้บ้าคว้างระเบิดไปนะครับ โหแม่งย่างสดผมเลยนะฮะไอ้บ้านั่น โอ้โหโอ้โหเอ้ยน้องกูโดนลุมไอ้น้องเอ้ย help me please help me please help me please โอ้โหกูจะแตกเอาอุ้ยแมวแมวแมวมึงเอ้ยโอ้โหแมวไอ้เวนไอ้แมวบ้าโอ้โหเอ้ยน้องสู้ๆไอ้น้องโอ้โหน้องน้องชนะใช่ไหมเฮ้ยแจ๋ว good game ครับ won this game นะฮะ GG ครับผม GG นะโหเยี่ยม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 